สวัสดีครับ ร้านวัชระอะไหล่ยนต์นครปฐมนะครับ วันนี้ ลูกค้า สั่งเพลา L ล้อเตี้ยไปแปลงใส่กระบะนะครับกำลังรื้อให้อยู่ เพลา L หัวยาวหรือเพลา L ล้อเตี้ย 10 กว่าเส้น ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วครับ กำลังรื้อให้อยู่ สวยๆเลยครับ เพลา L ล้อเตี้ยเฟืองท้ายเบอร์ 11 สวยๆ เฟืองท้าย เต็ดใส่ อีซูซุ มีเพลา L ล้อเตี้ย ก็ อันนี้ครับ เพลาร้อย L ล้อเดียว มีนะครับ อู่ร้านค้าท่านใดสนใจทักมามีราคาส่งครับ มีประมาณสัก 90 เส้น ได้ สนใจสินค้านะครับติดต่อร้านวัชระอะไหล่ยนต์นครปฐมนะครับ เดี๋ยว เตรียมพร้อมจัดส่งนะครับ ลูกค้าเตรียมรอรับได้เลยขอบคุณครับ